สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาตามนะครับ อาจารย์กว้างนะครับผมหลังจากวันพระนะครับ จะทำพิธีนะครับ เอาดาบโบราณนะครับ ดาบโบราณสมัยโบราณมาทำพิธีขอโชคนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทำไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะพาขึ้นไปดูอยู่ในโบสถ์หลังนี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ เข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับ ผมว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับกราบนมัสการครับ โอ้โบสถ์ศาลาหลังใหญ่เลยโอ้ไม่นะครับอาจารย์ไม่สักบ่โอ้เสียงกล้องเด้อนี่
บอกเลย
เสียงกล้องยาวๆเลยอ๋อ
นมัสการครับ
นี่บ่ครับ เอาดาบมาเฮ็ดบ่ครับ
บ่บ่แม่นดาบ
โอ้บ่ได้บ่ได้มาดาบบ่ได้มาแต่ว่า
อ๋อ เอาพี่น้องถ้า
อาจารย์ก็เฮ็ดอยู่ปกติอยู่แล้ว
โอ้ครับเอา
นี่เอานี่เฮ็ดนี่เคยเห็นบ่นี่
ฮะ
เอาอันใดเฮ็ดครับ
อันไหนครับอันอย่างน้อยเนาะ
ไม่ยังละบาดนี้
ได้มานะเพิ่นเพิ่นว่า
อันนี้
ก้อนขี้ยักษ์นะ
ก้อนขี้ยักษ์
เออเพิ่นเอา
เป็นจังไดเนาะ
เอา
มาให้
บาดนี้
นะครับพี่น้อง
อยู่ทุ่งกุลานะกุลาร้องไห้มันหมอทำเพิ่นไปเอามามันโผล่ขึ้นนะ
อืม ครับเอาลงต่ำๆนะครับอาจารย์ไม่เห็นนะ
มัน โผล่ขึ้น
เพื่อนอื่นก้อนขี้ยักษ์
ยักษ์มันกินพวกสัตว์พวกอีหยังเห็นว่ามีแต่กระดูกเด้นี่
โอ้เป็นกระดูก
โอ้เป็น
เป็น
เนาะ
กระดูก
กระดูก
มีแต่กระดูก
นี่นะ
โอ้
ของนี่หายากเด้นี่
หายาก
อืมหายากได้
โอ้ผมเคยเพิ่งจะเคยได้ยินนี่แหละครับ
นี่แหละล่ะอาตมากับหัวก็ได้ยินเพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังครูบาอาจารย์นะ
ครับ ครับเป็นก้อนขี้ยักษ์
ก้อนขี้ยักษ์
เอามาเฮ็ด
อืม
ทำพิธีขอโชคลาภ
ครับตั้งขอสูบลาบก็ได้
ขอโชคลาภอ่ะพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ
นี่ล่ะ เอา
ก้อนขี้ยักษ์บ่ติ
อืมก้อนขี้ยักษ์มีแต่กระดูกนะครับเป็นเศษมีแต่กระดูกเนาะ
ดู นี่แต่กระดูกบ่ได้ถ่ายออกมามีแต่นะครับเพิ่นได้ว่าก้อนขี้ยักษ์
แต่ว่าจะเป็นหยังก็บ่ฮู้เนาะ
หาเบิ่งมีเลขบ่
บ่มีแล้วมีแต่กระดูกเนี่ยมีแต่กระดูกขาวๆเท่านั้น
บ่มีแล้วมีแต่กระดูก
มีแต่กระดูกล่ะเออ
เอา
เอาเอา
พี่ตัวเลขอยู่ในพี่
นี่หม่องสิเบิ่งอ่ะ
เอา เบิ่งเอาพี่น้อง
อันนี้อาจารย์เฮ็ดมื้อคืนนี่บ่ครับคืนวันพระ
แม่นเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวพี่ขอเดี๋ยวหมุนลายนี้ก่อนเด้อ
เอาหมุนเบิ่งสุไลล่ะ
เอาหมุนเบิ่ง
มันสิหมุนแบบใด
เอาตัวเลขหมุนน้ำบ่เหรอ
ตัวเลขบ่หมุน
ตัวเลขบ่หมุนน้ำเนี่ยเนาะ
ยกขึ้นแหม
ฮะ
มันอยู่แล้วเด้เลขนี่แหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกยกขึ้นจังซี่
เดี๋ยว ฮะเดี๋ยวเอา
เลขมันอยู่แล้วบ่
เดี๋ยวแห้งแห้งแห้ง
เพิ่นเพิ่นค่อยสิมานำ
มันสิแตก
อื้อ
เอาเอา
อยู่จังได๋ล่ะบัดนี้
นั่นเดี๋ยวเฮ็ดแห้ง
บ่แตกดอก
อืมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอา
ให้ เอฟซี เพิ่นเบิ่ง
เห็นเป็นตัวใดเอาพี่น้องพี่ขอพิจารณาเบิ่งเด้อเห็นตัวใดนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้
คัก โยมพ่อแหล่เพิ่นว่าอีหยังเจ็ดหกสี่ติ
ของผมเห็นเป็นหก
หกหนึ่ง
สี่
หกสี่
เก้า
หกสี่เก้าแล้วแต่ตาเนาะ
ตัว
หืม
หก
คันคันคันเบิ่งไลน์นี่ก็จะเป็น
อืม
ตัวเลขมันสลับกันไหมครับ ตัวนี้เป็นหกเป็นเก้าก็ได้
อืม
แต่ว่าอันนี้สี่เป็นสี่แน่นอน
สี่
ตัวหลังนี่เจ็ด
ตัวนี้เป็นเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นเจ็ดแน่นอน
นั่นๆจะว่าหกหกสี่เจ็ดอะไรจังซั่นเนาะ
นะครับ
หกสี่เจ็ด
เออ
นะครับหกสี่เจ็ด
เออ
หรือว่าเจ็ดสี่เก้า
เออ
เจ็ดสี่หกจังสี่ก็ได้
มาก็สิ
ก็ให้อาจารย์
สิ สิเขียนให้ตัวหางเดียวเลยล่ะ
อ๋อเอา
ครับเดี๋ยวให้อาจารย์พิจารณาเอา
เออ
นะครับให้อาจารย์
อันนี้ให้เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเอาเองนำเนาะ
เออเบิ่งหาตาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งหาตาเพิ่น
ให้อาจารย์พิจารณาให้เนาะนะครับ เอาให้เพิ่นหมุนเบื้องก่อนหมุนที่อยู่ตัวใดนะครับหมุน เพราะว่าตัวเลขกลับหัวไหม
พอแหล่แล้วว่าอันนี้ก็เป็นหก
ครับ
อันนี้ก็เป็นเจ็ด
ครับ
ครับ
เออ
แต่ตัวกลางนี่มัน
แต่ว่าเราเราว่าสองตัวนี่บ่แม่น
เป็นหนึ่งบ่
เป็นหนึ่งนะเราติเราว่าหก
ครับเป็นหนึ่งสองตัวทั้งเทีย
เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็นั่นนะพ่อแหล่เพิ่นว่าเด้เพิ่นไปเว้าให้ฟังมื้อเช้านี่อาตมาบ่ทันเบิ่งเด้นี่บอกเพิ่นขึ้นมาเบิ่งเองเด้อว่า
อืม ครับ
มื้อเช้านี่
แต่ว่าถ้าเบิ่งจังหนึ่งก็คือเลขสี่
คือเลขสี่ที่แน่ๆแล้วก็
แต่ แต่น่าจะเป็น
หกสี่เจ็ดหนึ่งก็ได้นั่นล่ะหนึ่งสองตัวหนึ่งหนึ่งไปนั่น
หนึ่งก็ได้ หนึ่งสองตัวเนาะอาจารย์เนาะ ครับเอาหมุนหมุนน้ำพี่น้อง
หกหนึ่งหนึ่งหรือจังใดหกเจ็ดหนึ่งไปจังซั่นน่ะ
อืมครับ
หกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ดพุ่นนี่ขั้นตีไปนั่นน่ะ
อืม นั่นแล้ว
หลาย
หลายเด้
แต่ว่าอาตมานี่เขียนให้หางเดียวเท่านั้นล่ะ
เอา
เอานะครับ
เอาตามเอาตามอาจารย์นี่แหละผู้
เดี๋ยวให้อาจารย์เราพิจารณาให้
เราเห็นเนาะ
ส่วน เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นเห็นเป็นตัวใดก็ให้เพิ่นพิเคราะห์เอาเนาะ
อืม
ครับหาเพิ่นมักหาเพิ่นมักโดยส่วนตัวอ่ะนะครับผมใส่ละปากกาดินสอเฮา
เรียน นี่เอา
มา
มา
ไม่
อยู่ใส่ละบัดที่เนี่ย
อยู่ในกระเป๋านี่ลูกเดี๋ยวก่อน
มันสิบ่เข้าเลขหก
พิจารณาเด้อนะครับ
หกเจ็ดหนึ่งเฮา
ทุกคนนะครับพิจารณาเอา
เลขคำนวณซะบ่นี่แหมมันคือกันเนี่ย
เห็นเป็นตัวไหนนะครับ
เลขคำนวณมื้อนั้นหกหนึ่งแม่นบ่เนาะของอาจารย์
อาตมาเน้นให้หกหนึ่งเลยเดี๋ยวเลขคำนวณ
ครับ ตัวที่คำนวณคือหกหนึ่งอ่ะล่ะ
แม่นงวดงวดว่างหันเนาะ
จ้ะ
ฝันทงหกหนึ่งตัวเดียวนะครับของอาจารย์
หกหกเจ็ดหนึ่งก็หก
หกหนึ่งเจ็ดประมาณหรือเปล่าครับถ้า
หกสี่เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดก็ได้
ครับคันมาหลายนี่มันมันจะเป็นหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งเจ็ดนะครับ
แม่ เอาเด้อบ่พลาดดอกเบิ่งดีๆเด้อ เอฟ ซี ของไอ้พ่องๆอะ
ครับ
เบิ่ง
ดูดีๆนะครับ
เบิ่งดูดีๆจังไดก็ออกแท้ละ
งวดนี้เนาะ
ออกจ้ะจังไดก็ออกเบิ่งเอาใน
พี่ขอพิจารณาเด้อนะครับ
พิจารณาเอา
ดูดีๆนะครับดูดีๆงวดนี้
บ่พลาดดอก หลวงพ่อ พุทธฤทธิ์เพิ่นให้ออกอยู่ดอก บนเพิ่นไว้นะ
หมดมันไว้เตี่ย
บนไว้อยู่
ครับ
เดี๋ยวสิบนเพิ่นไว้นะให้มันออกที่ปล่อยไปนี่ขอให้มันออก
ออกสามตัวปังแล้วเนาะ
อืม
สามตัวสองตัว
<laughs> ขอให้มันออกแค่นี่สิบนบนเพิ่นไว้อยู่
เนาะ นี่ครับหมุนนี่นะครับพี่น้อง
ปล่อยเลขไปก็สิบนเลยนะ
ครับพี่ขอพิจารณาเอาเด้อนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ
อาจารย์บอกให้เขียนหกเจ็ดสี่ครับเดี๋ยวที่เขียนดูดีนะครับ
เอาเขียนไหม เขียนเลยหกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่นะพี่น้อง
หกเจ็ดสี่ตัวแรก
พี่น้องกับเบิ้งเอา
พิ
เองน้ำเด้อ
พิจารณามาแล้วตัวแรกหกเจ็ดสี่ เพื่ออีกนะเด้อเพื่อจะมีหลายตัว หกเจ็ดสี่
เอาอีกจักเอาอีกจักสามเนาะ
ครับ
เอาอีกจักหาง
จะจะค่อยเอา
หกหนึ่งเจ็ด
เน้นเอา แล้วก็อีกตัวใดอีกนะครับอาจารย์
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
เอาสิแม่นบ่
พอพอวะเนาะตัวหนังสือเนี่ยเนาะทีนี้
พอแล้วเอาแค่สองหางนี่พอ
หืม
เอาสองแถวนี่
ไปตัดเอา
ครับ
ให้เพิ่นไปตัดเอา
อืม
เนาะอาจารย์
ตัวเน้น
เอา
ตัว ตัวเน้นไปขีด
เน้น
ไอ้ตัวสามหางนี่นะตัว
ครับ
เน้นตัวหกเจ็ดหนึ่งนี่
อืมเน้นหกเจ็ดหนึ่ง
เออ
ขีดเส้นใต้ให้เลย
แม่นแล้วก็โอ้ปากกาแดงนี่นี่ กาดอกจันให้เพิ่นเนี่ยเอาดอกจันหัวไถ่นะเออเออนั่นละนี่ตัวเน้นมัน
โอ้ดอกจัน
นั่นละ
เอาบาดเบิ้งพี่น้องนี่
เออจังเลยล่ะอืม
เอา
อืม
เบิ้งคักๆบาทนี่ นี่ครับ
เอา
คักบ่มันนี่เจ้
พิ
อาจารย์โลเขียนให้
พิจารณาแล้วเนาะ
แม่นพิจารณาแล้ว
นะครับอาจารย์พิ
ที่ทวนแล้ว
พิจารณาที่ส่วนแล้วก็คือ เน้นไปที่หกเจ็ดหนึ่ง
ถ้าวิ่งก็วิ่งหก
วิ่งก็วิ่งหกเนาะ
แม่น
ครับผม
แม่น ครับสายสายวิ่งบ่พลาดถ้ามีตัวดีมาจับใส่เลยหก
อัน อันมาที่นี่ อันนี้คือเป็น อาจารย์พิจารณาเนาะครับเนาะ
แม่น
พิจารณาได้ก็คือหกเจ็ดสี่กับ หกเจ็ดหนึ่ง
อืม
นะครับเอา ตอนที่นี่แอดมินขออนุญาต จับเพิ่มเติมเด้อทุกคน นะครับเพราะว่า อ่าจะมีเบิร์นเนาะ นะครับขออนุญาตจะเพิ่มเติมให้อีกที่หนึ่งนะครับเพื่อ
จับเอา
นะครับเพื่อพี่น้องจะมักจะชอบกันนะครับ นี่คือนะครับขออนุญาตจับเพิ่มก็คือมีหก หกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าหนึ่ง นะครับส่วนที่อาจารย์เพิ่น
เอาคือเพิ่งแบบเพิ่งแบบไปเถอะ
ที่อาจารย์เพิ่นจับให้ก็คือหกเจ็ดหนึ่งเน้นตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
แน่นเนี่ยให้ตัวเดียว
ครับผม
หกเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็
ซื้อซับเอาได้นี่ในนี่เลยนี่
วิ่งขั้นวิ่งก็วิ่งหก
วิ่งหก
วิ่งหกนะครับเนาะพี่น้องเด้อ
วิ่งหกสายวิ่ง
วิ่ง สายวิ่งก็วิ่งหกนะครับ
สายออกกำลังวัติเป็นว่า
หมูหมูตัวน้อยนี่แอดมินจับเพิ่มให้เนาะ
สายมัก
จะเพิ่มให้นะครับ
ก็คือหกหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเก้าแล้วก็อีกตัวหนึงก็คือเก้าหนึ่ง
ครับ
อาจารย์จับให้สามตัวถึงสองหาง
อาจารย์จับให้หกเจ็ดสี่กับหกเจ็ดหนึ่งแค่นั้น
ครับผม
นะครับ อ่ะ
ได้สิมาต่ออาบน้ำมนต์ต่อสตาก็มา มาได้
ศูนย์แปดหนึ่งสามสามสองแปดเจ็ดสามสี่
แม่นโทรมายามใดก็ติดยามนั้นล่ะ
มาอันใดติดยามนั่น
แต่ว่าสิรับ
ญาติเนี่ยแต่สิรับบ่รับมันติดสายบ่แค่นั้นล่ะ
อาจารย์นี่เฮ็ดอีหยังเนี่ยครับ อาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์ต่อชะตาเสริมดวงไปนั่นล่ะ
อืมครับ
เออแล้วก็ ผัวเมียผู้ใดครอบครัวแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ่มีความสุขอะนะ
ครับ
เออ